ไม่ยุบยังพุ่งมาก อุ้มลักขณาอัพดั้งใหม่ เผยโฉม หลังทำ สิบเก้า วัน ต้องบอกว่าพุ่งมากๆครับ เกาะบัลลังก์ความเซ็กซี่แน่นมาตลอดสำหรับสาวอุ้มลักขณาอมิตรสูญ ที่แม้ว่าหลังๆมานี้ครับ เธอจะมีลูกน้อยอย่างน้องดิสนีย์ แต่ก็ยังไม่ยอมทิ้งลุคแบบแซ่บๆแต่อย่างใด แถมล่าสุดคุณแม่คนสวยนะครับ ก็ยังได้ไปอัพดั้งมาใหม่ โดยเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้ครับ เธอก็ได้ไปอัปเดตภายหลังทำ สิบห้า วัน เป็นภาพหันข้างเผยจมูกทรงใหม่ พร้อมกับบอกว่าใช่จ้ะ จมูกใหม่ สิบห้า วัน ไม่ต้องถามแม่ แม่ไม่ พร้อมกับรูปอีโมจิคอนเป็นรูปสตรอเบอรี่ ต่อมาวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน หกสาม นะครับ เธอก็ได้โพสต์ภาพระยะใกล้ชิด ซูมจมูกแบบชัดๆ พร้อมกับระบุแคปชั่นว่า ไม่ค่อยจิกคุณหน้า แฮชแท็ก เดย์ ไนน์ทีน งานนี้เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน จมูกใหม่ของแม่อุ้มนะครับ ปั๊วปังไหมครับ ถ้าได้คำตอบที่อยู่ในใจกันแล้ว ตอบมาให้แอดมินได้ฟังกันบ้างเด้อ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดได้เลย อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ